ความหมายลึกซึ้งเปิดเบื้องหลังชุดแข่งใหม่ทีมชาติไทย ที่จะใส่ครั้งแรกปะทะโอมานคืนนี้ลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก่อนการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง กลุ่มเอฟคืนนี้ ทีมชาติไทยอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก พบกับทีมชาติโอมานอันดับ เจ็ดสิบสี่ ของโลก หากช้างศึกชนะจะเก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมทันที แต่หากโอมานคว้า สาม แต้มแรกได้ ก็จะกลับมามีลุ้นเข้ารอบเช่นกัน ล่าสุดทีมชาติไทยได้รับการยืนยันแล้วว่าจะใส่ชุดแข่งสีขาวที่ออกแบบมาใหม่เป็นครั้งแรกในการลงสนามพบกับโอมานคืนนี้ โดยวอริกผู้ผลิตชุดแข่งทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการออกมาเผยความหมายและแรงบันดาลใจในการออกแบบชุดนี้ ด้วยการคอมเมนต์ผ่านทางโพสต์ของเพจช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยวอริกระบุถึงชุดแข่งทีมชาติไทยสีขาวที่จะประเดิมใส่เป็นครั้งแรกในเกมกับโอมานว่า เสื้อทีมชาติสีขาวรุ่นนี้มีชื่อสีว่า Nationwide ล้อมาจากคำว่า Nationwide ที่แปลว่าทั่วราชอาณาจักรครับดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเปลี่ยนผ่านของช่วงยุคสมัยอนาล็อกสู่ดิจิทัล สังเกตได้จากลวดลายธงชาติไทยบริเวณคอถึงหัวไหล่ที่จะมี boxes แปดปี ที่ประติดประต่อแปลโค้ดออกมาเป็นภาพธงไตรรงค์ธงชาติไทยของเรา ซึ่งการเปลี่ยนผ่านเป็นหนึ่งในแคมเปญหลัก Change ของ Warrix ตอนนี้ครับเพื่อนๆไม่พูดเยอะแล้ว Warrix ขอเอาใจ ช่วยทัพช้างศึกขอเปลี่ยนจากแรงเชียร์ของทุกๆคนในวันนี้ เป็นสามแต้มให้ทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโอมานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทยณอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมถ่ายทอดทาง พี พี ที วี HD สามสิบหก และ T-Sports เจ็ด